คำว่าธรรมชาติบำบัด ใช้ได้จริงๆนะโยม เมื่อเราเหนื่อยล้า ลองเดินเข้าป่า แล้วไปให้เห็นธรรมชาติ ความโค้งงอของต้นไม้ การแผ่ขยายของกิ่งก้านสาขา รากและใบ ทำให้เราเห็นธรรมชาติได้ว่า เมื่อเขาไปถึงจุดจุดหนึ่ง ที่เขาไม่สามารถที่จะ ยืนหยัดลำต้นให้ตรงได้ เขาก็คดและโค้งงอไป เพื่อให้อยู่กับธรรมชาติรอบตัวเขาให้ได้ เช่นเดียวกันกับชีวิตในบางช่วงบางเวลาของเราทุกคน ล้วนแต่จะต้องเจอบางอย่าง ที่อาจจะต้องปรับเข้าหากัน อาจจะต้องโค้ง อาจจะต้องงอ แต่ยังรักษาอุดมการณ์ ยังรักษาแนวคิดที่ดี แต่อาจจะไม่สามารถที่จะตรงไป เพื่อที่จะทำสิ่งนั้นๆได้ ตามที่คิดและหวังไว้ แต่ทุกอย่าง ในธรรมชาติจะสอนเรา ถ้าเรามีธรรมพอ ถ้าเราพิจารณาให้เป็นพอ ไม่ว่าจะเป็นสายน้ำ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ต้นหญ้า แสงแดด อากาศ ทุกอย่างล้วนมีความเป็นธรรมชาติที่เขามีความสมดุลอยู่ในตัว ดังนั้นหากเราเหนื่อยล้า และรู้สึกว่าชีวิตบางช่วงเจออุปสรรค ลองเดินเข้าป่า และให้ธรรมชาติสอนใจ ให้ธรรมชาติบำบัดว่า คุณก็เป็นเหมือนฉัน ลองอยู่กับความเป็นจริงให้ได้สิ